สำหรับกลุ่ม Agri and Food นะคะ ก็จะมาพูดถึงเรื่องเมื่อวานนี้ค่อนข้าง ราคาของกลุ่มเนี่ยลดลงค่อนข้างแรงนะคะ ก็จะมีความแบบตกใจกันว่าเกิดอะไรขึ้นมีอะไรหรือเปล่านะคะ คือต้องเรียนแจ้งว่าเมื่อวานนี้นำโด่งเลย ซี พี เอฟ นะคะ ลดลง แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไทยฟู้ดกรุ๊ปลดลง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เจ พี ที ลดลง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เบทาโกลดลง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทีเนี้ยเราคาดว่ามาจากสองประเด็นหลักๆนะคะ ก็คือประเด็นแรกคือคาดว่าเอ่อมาจากราคาเนื้อสัตว์ที่ปรับตัวลดลงนะคะ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนเนี่ยมักจะกระทบตัวดีมานด์ในระยะสั้นนะคะ แล้วก็แนวโน้มตัวผู้เลี้ยงเองเนี่ยจะมีความต้องการที่จะเร่งเชือดมากขึ้นนะ เพื่อที่จะว่าจะหลีกเลี่ยงการเลี้ยงสัตว์นะคะในในช่วงฤดูฝนเนื่องจากว่าเดี๋ยวหลังจากฝนตกเสร็จปุ๊บมันอาจจะมีโรคระบาดมาก็อาจจะสัตว์สุขภาพดีอยู่ก็เร่งเชือดออกไปนะคะ ดังนั้นนะคะก็ส่งผลให้ภาพของอุปทานในตลาดเนี่ยในช่วงนี้อาจจะเพิ่มขึ้นในขณะที่ความต้องการยังคงอ่อนแออยู่ แล้วก็ประกอบกับสภาวะเศรษฐกิจเอง ความกังวลด้านการเมืองต่างๆ ข้อพิพาทต่างๆ ก็อาจจะเป็น noise นะคะ แล้วก็ ความการท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังอ่อนแอก็ส่งผลให้ผู้บริโภคเนี่ยอาจจะระมัดระวังการจับจ่ายมากขึ้น โดยราคาไก่นะคะ แล้วก็ราคาหมูไทย แล้วก็ราคาหมูจีนเนี่ยปรับตัวลดลงนะคะ ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ month to date นะคะ โดยเฉลี่ยนะคะ แล้วก็ในขณะที่ราคาหมูเวียดนามเองยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ month to date ที่ผ่านมา ในประเด็นที่สองที่เรามองเมื่อวานนี้นะคะ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้เนี่ย เอ่อ หุ้นที่ลดลงแรงคือ ซี พี เอฟ กับไทยฟู้ดกรุ๊ปเนี่ย
ครับ
เรามองว่าเป็นกลุ่มของหุ้นที่ยังมีผลตอบแทนดีนะคะถูกเพิ่งถูกขายกับทำกำไรเอง คือถ้าจะเห็นว่าดูไปถ้าดูกราฟราคาของหุ้นนะคะ จะเห็นว่าสองตัวนี้ค่อนข้างยืนแข็งเลยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาในขณะที่เพื่อนๆในกลุ่มเขาไม่ว่าจะเป็นเบทาโกรเองหรือ เจ พี ที เนี่ยมีการปรับตัวค่อยๆปรับตัวลดลงมาก่อนหน้านี้ละวันละ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เผลอๆไปคือหนึ่งเดือนเนี่ยลงไปแล้วเบทาโกร สิบหกเปอร์เซ็นต์ เจ พี ที ลดลงไปแล้ว สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ทาง ซี พี เอฟ เนี่ยเขาเพิ่งลงมาก้อนเดียวอ่ะ คือเมื่อวานมันอาจจะลงแรงไง แปดเปอร์เซ็นต์ มันทำให้เราตกใจ
ครับ
แล้วก็คิดว่าจะมี ประเด็นอะไรเฉพาะเจาะจงหรือเปล่า ทั้งเนี้ยเราจะบอกว่าเท่าที่เห็นมันไม่ได้มีประเด็นอะไรที่เฉพาะเจาะจงต่อตัว ซี พี เอฟ หรือ ที เอฟ จี นะคะ มองว่ามันเป็นการขายทำกำไรในตลาดมากกว่า เนื่องจากเมื่อวานก็มีประเด็นหลายๆประเด็นที่เราทราบกันเนาะอ่ะ โดยภาพในกลุ่มนะคะ น้ำหนักเนี่ยเรายังคงให้กลุ่มเกษตรและอาหารนะคะเป็น neutral แล้วก็ยังคงเลือก ซี พี เอฟ เป็น top pick ของกลุ่มนะคะ โดยภาพทั้งปีเรายังคงมองว่า ซี พี เอฟ เนี่ยจะมีกำไรเติบโตนะคะประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year ซึ่งปัจจัยหลักๆมาจากหมูไทย ราคาหมูเวียดนามยังอยู่ในระดับดีที่ดีกว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ คือเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันยกขึ้นมานะคะ ราคาที่ลงในช่วงปัจจุบันนี้มันเป็น seasonal อยู่แล้วไม่ได้เหนือความคาดหมายหรือว่าเซอร์ไพรส์แต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ราคาต้นทุนเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับที่ต่ำอยู่นอกจากนี้นะคะ เมื่อวานเนี่ยก็มีข่าวของทางรอยเตอร์แจ้งมาว่า ทางรัฐบาลจีนเนี่ยเขาจะมีการปราบปรามหมูจีนที่อ้วนกว่าปกตินะคะ คือตอนนี้หมูจีนเขาจะมีการเอ่อบางผู้เลี้ยงบางรายอะค่ะเขาเอาหมูที่ขุนเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบโลที่ควรจะเชือดแล้วอะนะคะ ไปเลี้ยงต่อค่ะ ให้อ้วนขึ้นมาอีก สี่สิบ โลเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ โลนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้หมูบางช่วงเนี่ยมันมีการเอ่อ
ครับ
speculate ราคากันมากอะนะคะ มันทำให้ระยะสั้นเนี่ยเหมือนหมูจะหายไป เพราะว่ายังไม่เชือดสักที แต่สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นหมูล้นตลาดในระยะยาวนะคะ ดังนั้นรัฐบาลก็มีการปรับปรามเรื่องนี้ขึ้นมาว่าขอให้หมูเนี่ยเอ่อผอมลงหน่อยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ โลตามมาตรฐานนั่นแหละนะคะ เราเชือดได้เลย ดังนั้นเราก็มองว่าตรงเนี้ยในในระยะกลางคือ สามถึงสิบสอง เดือนมันจะสามารถแก้ปัญหาเอ่อราคาหมูให้มีเสถียรภาพมากขึ้นได้นะดังนั้นเนี่ยเราก็มองว่าตรงเนี้ย downside ของราคาหมูจีนที่ สิบสี่ หยวนเนี่ยมี downside risk ค่อนข้างต่ำแหละนะคะ ถ้าเขาสามารถปราบปรามได้แล้วก็มีความใส่ใจในการแก้ปัญหาเนี้ยก็จะ benefit ต่อหุ้นที่มีธุรกิจในจีนด้วยก็อย่างเช่น ซี พี เอฟ ค่ะ อย่างที่เรียนไปของหวานมีเท่านี้ค่ะ